แดดเปรี้ยงเปรี้ยงกลางเดือนเมษา นำนาวามารดน้ำกัน แดดมันร้อนระอุช่างมัน มาร่วมกันเล่นน้ำสงกรานต์โบราณมาประเพณีสืบไว้ เราคนไทยช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมด้านธรรมเนียมโบราณวันสงกรานต์กลางเดือนเมษา ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่านาวาสงกรานต์ ทาแป้งสาวขาวขาวทาหน้า บุตรสบานาฟ้าสงกรานต์ฟ้อนรำวงรำสนุกรำสนานนวลนงครานฟ้อนรำงามดี เต ย้อนย้อนเตเตเตย้อนย้อน ฟ้อนกลองยาวหนุ่มสาวร่วมย้อนเต ย้อนย้อน เตเตเตย้อนย้อน เต ย้อนย้อน เตเตเตย้อนย้อน ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่านาวาสงกรานต์ ต่างเล่าขานสืบสานกันมา นำนาวามาเล่นสงกรานต์ต่างชาติแห่เข้ามาสำราญมาเล่นสงกรานต์บุญงานบ้านเรา มาสืบสานตำนานกันไว้ มาร่วมใจเล่นน้ำสงกรานต์น้ำสะแอ่งทาแป้งนงครานร่วมสืบสานนาวาสงกรานต์เต ย้อนย้อน เตเตเตย้อนย้อน ฟ้อนกลองยาวหนุ่มสาวร่วมย้อน
มาพวกเรามาสนุกเฮฮาในวันสงกรานต์พวกเราช่วยกันสืบสานวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยพี่น้องพบปะสังสรรค์สาดน้ำเล่นกันชื่นช่ำหัวใจ ปะแป้งแต่งตัวอย่างไทยจัดงานยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือ กรุงเทพมีถนนข้าวสารขอนแก่นชื่นบ้านมีถนนข้าวเหนียวจะติดใจหากได้มาเที่ยวถนนข้าวเหนียวของเมืองขอนแก่นฟังเสียงพิณเสียงแคนสนุกสุดแสนเหนือคำบรรยายหนึ่งในประเทศไทยคือทางเลือกใหม่ของชาวอีสาน บนถนนข้าวเหนียวไม่มีคดเคี้ยวเดินเป็นเส้นตรง ไม่มีคดมีโค้งสองฝั่งลำโพงประชันขับขานหนุ่มสาวโยกย้ายไปมาสนุกเฮฮาน่าชื่นตาบานคงกลายเป็นตำนานถนนสงกรานต์แห่งเมืองขอนแก่น
ฟังเด้อละสิเว้าให้ฟัง ฟังเด้อละสิเว้าให้ฟัง ผู้ใดละกะสิไปเที่ยวเจ้าอย่ามาผู้เดียวปั้นสิบ่มวน คนจอยคนสูงคนอ้วนเขาพากันมวนละแตกอยู่จนจนฝรั่งคนจีนละคนไทยไม่อยู่มากมายละมองไปสับสน คนรวยละหรือว่าคนจน คนรวยละหรือว่าคนจนต่างพากันมนอยู่ถนนข้าวเหนียวเด้อโอ้ยแต่แม่นมวน วนกันปานจุจี เป็นหยังล่ะแม่ไง ถือฝรั่งขอจับมือสงสัยสิพ่อเนื้อคู่ เว้าฝรั่งเป็นบ่ล่ะ บ่เอาอีเกมกีฬามานำอยู่เจมกีฬามึงบอกฝรั่งได้บ่
โอ้ใช่เลยค่ะ
มาพวกเรามาสนุกเฮฮาในวันสงกรานต์พวกเราช่วยกันสืบสานวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยพี่น้องพบปะสังสรรค์สาดน้ำเล่นกันชื่นช่ำหัวใจ
หัวจะลงกระโดดเลย มา มาแล้ว มาแล้วครับสวยงามมากเฮดังเฮดัง โอ้สวยงามมากเฮดัง สุดยอด เฮ ดัง นั่งต่อเลยครับนั่งต่อ สวยมากครับสวยที่สุดในบรรดาสามคืน โดดเสร็จนั่งต่อเลยครับเดี๋ยวเราสามรอบสุดท้าย รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย รอบ สุดท้าย และเชิญทุกท่าน เปลี่ยนความรู้สึกที่ไม่ดีทั้งหมด เป็นความรักให้คนไทยทั้งประเทศ และเปลี่ยนความรักให้คนทั้งโลก เราจะมาเต้นเพลงถนนข้าวเหนียวกัน เฮ้ดังๆใครเอขอให้เจริญ ใครเอมีความสุข อ้าว เอ้า เอ้า เต้นเต็มที่
มาพวกเรามาสนุกเฮฮาในวันสงกรานต์พวกเราช่วยกันสืบสานวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย
ปีหน้า จะเล่นคลื่นมนุษย์ เพื่อบันทึกเป็นสถิติโลก ขอจองตัวท่านได้ไหมครับ ใครเห็นด้วยยกมือสูงๆสองมือ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะดังๆนะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
หนึ่งในประเทศไทยคือทางเลือกใหม่ของชาวอีสาน